อ่ะ มาครบแล้วอ่ะหัวหน้าบอกครับ
กดแถวตรง
ความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าโอเคก็สถานการณ์โควิดนะครับจากนักเรียนสิบกว่าคนก็เหลือแค่สองคนนะครับจากที่
ครับผม
จะตั้งแถวนะครับให้เป็นสองแถวสลับฟันปลากันก็เป็นแถวเดียวพอสองคนอ่าห่างกันนิดนึงครับกางแขนกางแขนโอเคกางแขนเสร็จ นั่งนะครับนั่งก่อนครับนั่ง ขั้นแรกเลยนะครับ
อาจารย์กดกดลงหน่อยนะ กดลงหน่อยนะ
เดี๋ยวครูจะขอเช็คชื่อก่อนนะครับ
ครับผม
มีใครมาบ้างนะ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามาแล้วไม่ได้ก็ นะครับ พาคิน
ครับผม
โอเค ธีรยุทธ
ครับผม
สองคนนะครับ
อุปกรณ์ครบครับ
อุปกรณ์เตรียมครบแล้วครับ
อุปกรณ์ครบนะครับดาบสองอันนะ
รองเท้ามีครับ
โอเค
รองเท้าไม่มีครับ
ก่อน ที่จะ เรียนนะครับก็ ช่วงนี้เดี๋ยวครูขอเปิดแมสนะครับอนุญาตเปิดแมสก็ช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดนะครับกำลังระบาดโควิด สิบเก้า มันมารอบสองแล้วนะครับอ่างทองนี่ก็มีคนเป็นนะครับถ้าช่วงนี้เราจะออกไปไหนถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรออกจากบ้านนะครับหรือจำเป็นออกจากบ้านไปก็ ใส่แมสตลอดเวลานะครับเราจะรับประทานอาหารหรืออะไรนะครับก็ขอให้ล้างไม้ล้างมือแล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ นะครับให้เรียบร้อย ก่อนที่จะเรียนครูมีคลิปวิดีโออยู่คลิปหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการต่อสู้เกี่ยวกับ ดาบสองมือเราเนี่ยครับ เดี๋ยวดูดูครับว่า
กดจอลงหน่อยหนึ่งคุณครู
โอเคครับ
อือ
ยังครับยัง
อ๋อครับครับ
เห็นไหมครับ
เห็นแล้วครับ
เห็นนะ
เห็นครับเห็นแล้วครับ
นะครับ
โอเค
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกป่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส ถือดังหัวใจ นักรบไทยของพระเจ้าตาก
อ่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ครูตัดมานะครับจะได้เห็นได้ว่านะครับพระเจ้าตากที่กอบกู้กรุงศรีอยุธยานะครับก็เพราะว่าใช้ดาบส่วนมากจะใช้ดาบนะครับในการต่อสู้นะครับพระเจ้าตากใช้ดาบข้างเดียวส่วนมีหนึ่งหนึ่งท่านนะครับที่อยู่ในนี้นะครับใช้ดาบสองมือนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เราอยู่ได้เพราะว่าการกอบกู้บ้านเมืองของบรรพบุรุษของเราโดยใช้มีดดาบนะครับในการกอบกู้บ้านเมืองเรามานะครับ ดาบสองมือนะครับ เป็นกีฬา ไม่ใช่กีฬาสิเป็นการต่อสู้สมัยโบราณของไทยนะครับ ซึ่งอยู่รวมกับกระบี่กระบองนะครับแล้วก็ในการเรียนการสอนของโรงเรียนนะครับได้บรรจุ การเรียนกระบี่กระบองไว้นะครับในโรงเรียนนะครับในการสอน การ เอ่อเรียน นี้นะครับแบบมันจะช่วยให้เรา เคลื่อนไหวร่างกายได้ทุกส่วนนะครับกระบี่กระบองหรือดาบสองมือนี่นะครับแล้วก็วันนี้ นะครับ เราจะมาเรียนไม้ตีที่ห้านะครับเอ้ยไม้ตีที่สามขออภัยครับไม้ตีที่สามนะครับซึ่งครูจะอธิบายก่อนว่าไม้ตีมีทั้งหมดหกไม้ตีและไม้ลำมีทั้งหมดสิบสองไม้ลำวันนี้เราจะมาเรียนไม้ตีที่สามนะครับซึ่งไม้ตีที่สามเนี่ยมันต่อยอดมาจากไม้ตีที่สองนะครับไม้ตีที่สองคือคอคอขาขาครับไม้ตีที่สามคือคอคอขาไขว้นะครับจะแยกออกมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็ไม้ตีที่สามเนี่ยจะต่อยอดไปไม้ตีที่สี่นะครับถ้าเราไม่เรียนไม้ตีที่สามไม้ตีที่สี่เราก็จะทำไม่ได้นะครับก่อนที่เราจะเรียนกันนะครับพละนะครับพละศึกษาทุกครั้งนะครับต้องยืดเหยียดร่างกายก่อนอ่ะทุกคนลุกครับลุกลุกลุกอ่ะเอาดาบมาให้ครูก่อนมา ครูจะไปวางไว้ให้นะ อันแรกนะครับ เราใช้อะไรแขนใช่ไหมครับอ่ะข้อมือก่อนเลยสะบัดครับนับหนึ่งสิบนับ
สามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคแขนนะครับ ยื่นแขนออกมาข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เอาแขนที่ไม่ได้ทำอะไรนะครับจับที่มือ ดันเข้าหาลำตัวนับหนึ่งสิบนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อีกข้างหนึ่งนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาต่อไป แขนข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ไขว้มาข้างหน้าแขนข้างหนึ่งดันเข้าหาลำตัวนับดังๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เรียนพละศึกษาต้องนับให้ดังนะครับอ้าวข้างหนึ่ง
ดังหนึ่งสองสามสี่
ไม่ใช่อย่างนั้นนับเลขให้ดัง
แปดเก้าสิบ
ต่อไป แขนข้างใดข้างหนึ่งนะครับไขว้ไปข้างด้านหลัง แขนข้างหนึ่งจับข้อศอกดึงเข้าหาลำตัวอ้าวนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่อไปแขนข้างหนึ่งครับอ้าว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของไหล่นะครับต่อไปเราก็ต้องเดินนะครับ เดินตี ขาก็สำคัญนะครับอ้าวอันแรกครับยกเข่าซ้ายขึ้นอ้าว เอามือดึงเข้าหาลำตัวนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หายข้างหนึ่ง นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าต่อไปยกขึ้นมาด้านหน้าแล้วก็ยกมาด้านหลังเอา ขาข้างซ้ายก่อนไปไปด้านหลังดึงเข้าหาลำตัวนับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าอีกข้างหนึ่งนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่อไประบบหายใจระบบไหลเวียนโลหิตนะครับเคลื่อนไหวร่างกายอ่ะกระโดดตบสิบครั้งปฏิบัติ
หนึ่งสอง สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าเสร็จแล้วเราจะวิ่งนะครับวิ่งเหยาะๆนะครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยปรับอุณหภูมินะครับ อ่าในแผนครูนะครูก็จะจะให้วิ่งได้ห้าสิบเมตรแต่มันไม่ได้นะครับพื้นที่ไม่พออ่าวิ่งแค่ไปกลับเนี่ยครับสามรอบอ้าววิทยุทธ์นำ
สามสามเลยเด้อ
ไปกลับมาครับมากลับมาไปสองรอบ ฮึกเหิมครับเราต้องฮึกเหิม วิ่งเหยาะแยะไม่ได้นะครับ ครูพละ เด็กพละเราต้อง ฮึกเหิมหน่อย อีกรอบนึงมา ก็มาตั้งแถวเหมือนเดิมครับ โอเคตั้งแถวเหมือนเดิมเช็คระยะห่างตัวเองด้วย โอเคเดี๋ยวครูขอยกนี้ออกไปก่อนครับ ก่อนที่จะไปต่อกันเดี๋ยวครูขอแจกใบความรู้ก่อนนะครับอ่ะเอาไปคนละใบ นะครับ
กำลังพิมพ์กับหัว
ครูไม่ได้พิมพ์กลับหัวแล้วครับนักเรียนนั่นแหละกลับหัวเองนะครับ
ต้องให้นั่งไหม
อ่านั่งครับนั่งลงนั่งลง ครูจะสาธิตกันครับว่าไม้ตีที่สามเนี่ยเขาทำกันยังไงอ่า
นี่ของผมอ่ะ
อ่าของไหนของเราดูดู
เนี่ยของผม
อ่าอันไหนครับ
เนี้ยอันเนี้ย
อ่าอันนี้ของเธอใช่ไหมโอเค
ของผมมันมันมันไม่แตก
อ่าดูคุณครูนะครับ ครูจะ ทำให้ดูก่อนนะครับว่าไม้ตีที่สามทำยังไงนะครับดูนะครับดูครับ อึ๊เอ้ยอึ๊อึ๊อ่า
นี่ทำมาเยอะ
อึ๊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 อ่าดูอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อึ๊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 อ่า อึ๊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 อ่า อันนี้มาดูกันชัดๆว่า เราทำกันยังไงบ้างนะครับ อันแรกนะครับ ยังไงก้าวขวาตีขวานะครับก้าวขวาตีขวา ก้าวซ้ายตีซ้าย ก้าวขวาตีล่างขวา แบบนี้นะครับ แล้วก็ยกเข่าขวาขึ้นตีไขว้ อ่าเวลารับนะครับ ก้าวซ้าย ถอยหลังใช้ดาบขวารับทางซ้ายมือเรานะครับก้าวขวาถอยหลังใช้ดาบซ้าย รับทางขวาเรานะครับ ก้าวเท้าซ้ายใช้ดาบขวา รับล่างขวาเรา แบบนี้นะครับแล้วก็ยกเข่าขวา เข่านี้นะครับขึ้น พร้อมไขว้ รับ อ่าดูอีกรอบนะครับครูจะ ทีละ step step นะครับหนึ่ง ก้าวขวาตีขวา สองก้าวซ้ายตีซ้าย สามก้าวขวาตีล่างขวานะครับสี่ยกเข่าขวาขึ้นตีไขว้ นะครับรับ ยืนเท้าหน้าเท้าตามเหมือนเดิม รับถอยซ้าย ใช้ดาบขวารับซ้ายถอยขวาใช้ดาบซ้ายรับขวา ครับบนนะครับแล้วก็ถอยซ้ายใช้ดาบขวารับล่างซ้าย ยกเท้าขวาตีไขว้ รับไขว้แบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวครูจะทำรวบทีเดียวให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ เยอะเยอะ เยอะเยอะอ่า เยอะอ่าอ่าอันนี้ผิดแล้วผิดแล้วอ่าเอาใหม่นะครับรับนะครับ
ผมหยิบผ้าก็ได้ครับครู
ถอยถอยซ้ายก่อนนะครับ เยอะเยอะ เยอะเยอะอ่า เข้าใจไหมครับอ่าดูดูแล้วยังงง เรามาฝึกกันดีกว่านะครับ เห็นเป้านี้ไหมครับอันนี้เป็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุกนะครับเห็นเป้านี้ไหมครับ
เห็นครับ
อันนี้คือเป้าตีสำหรับนักเรียนนะครับ เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวครูจะขยับเข้ามาหน่อยนึง
ไม่ต้องขยับก็ได้ครูผมชอบร้อนๆ
ไม่เป็นไรมันร้อน อ่า
ผมสายลุยอยู่แล้ว
เดี๋ยวเป็นฮิตโตกนะครับอันตรายอันตราย
ผมโตทุกวันเลยครู
เราสโตกนะสิ อ่ะ เดี๋ยวครูจะสาธิต อ่ะเดี๋ยวครูเก็บไว้ก่อนนะ เรามารับคุณครูด้วยนะหลังท้ายชั่วโมงนะครับ แบบฝึกแรกนะครับให้เรายืนอยู่ที่เป้า เป้าตีของเรานะครับ แบบฝึกแรกคือตีคอคอก่อนตีส่วนไหนเห็นส่วนโค้งไหมนี่ส่วนโค้งสองข้าง ตีบริเวณส่วนโค้งนะครับคอคอแบบนี้นะครับอ้าวคอคอคอ คอคอนะครับ ตีเอ่อหนึ่งชุดคือหนึ่งครั้งครูจะให้ตีทั้งหมดสิบครั้งครับเช่น หนึ่งสองหนึ่งใช่ไหมครับ หนึ่งสองสองแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆจนครบสิบครั้งอ่ะลูกมาเข้าฟ้าเข้าเป้าตีเลย ของใครของมันอ่ะเดี๋ยวครูให้สัญญาณดีกว่าจะได้รู้ว่าครบหรือยังนะครับ
สอง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะเดี๋ยวครูให้สัญญาณครับอ้าว
สี่
ดูก่อนกะระยะก่อนว่าได้ไหมตีโดนไหมอ่ากะระยะอ่าโอเค อ้าวเริ่ม ฟังสัญญาณฟังสัญญาณ โอเคตีของใครมันเลยอ้าวเริ่ม คอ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 คู่ด้วยคอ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  คอโอเคดีมาก อ้าวอ้าว โอเคดีมากครับอ้าวถอยหลังไป
คอคอ
อ่าอ่านั่งลง ต่อไปแบบฝึกที่สองนั่งยองๆก็ได้เพราะว่ามันเปื้อนนะครับ อ่าแบบฝึกที่สองนะครับคอคอไปแล้วต่อไปก็เป็น ขาไขว้นะครับ คุณจะตีดูก่อนขาไขว้คือ ตีขาบอกเลยขา ตีไขว้ไม่ใช่ตีอย่างนี้นะครับไขว้ไม่ตีอย่างนี้นะ ขาไขว้ให้เอาดาบขวาเนี่ยครับตี ลงเฉียงทางด้านซ้ายมือเราครับแบบนี้นะครับ ขา ไขว้อันนี้คือหนึ่งชุดของเรานะครับ ขา ไขว้ ดาบเล่มหนึ่งถือ แบบนี้นะครับชี้สี่ห้าองศาขึ้นด้านบนนะครับ ขา ไขว้อ่า อ้าวลุกเขาเป่าเลย
ขา ขาไก่
อ่าขาไขว้อันนี้ครูจะไม่ เป่าสัญญาณนกหวีดละเดี๋ยวเรามันจะอึดอัดไปนะครับให้เราตีเดี๋ยวครูจะดูว่าใครตีดีไม่ดีนะครับเดี๋ยวครูจะปรับให้ทีนึงอ้าวเริ่ม ขาไขว้ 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 ขาไขว้อ่าตีเร็วขาไขว้ขาไขว้ โอเค ต่อไปอ่ะถอยหลังไปต่อไป นั่งยองนั่งยองโอเคต่อไปนะครับ เราจะมาตี
ไปนะ
รวมแบบฝึกที่หนึ่งและแบบฝึกที่สองคือคอคอขาไขว้นะครับตียังไงแบบฝึกที่หนึ่งคือคอคอรวมกับแบบฝึกที่สองคือ ขา ไขว้ นี่คือหนึ่งชุดนะครับ คอคอขาไขว้ โอเคไหมครับอ่ะเข้าจำที่เลย อ่ะตัวอ้าวเริ่ม โอเคไปเรื่อยไปเรื่อยครับ ฉัน อ่าทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย ให้โดนจุดให้โดนจุดพิรยุทธ์ให้โดนจุดครับอ่า อ่า
มันแข็ง
โอเค ดีมาก อ่านั่ง อันนี้ครูจะบอกการเคลื่อนที่แล้วนะครับ ต่อไปอันนี้คือตีอยู่กับที่ตีเป้าอยู่กับที่ ตีไปแล้วรู้แล้วว่าตียังไงนะครับตีอยู่กับที่รู้แล้วว่าตียังไง ต่อไปนะครับแบบฝึกต่อไปคือ ตีแล้วเคลื่อนที่ด้วย โอเคไหมครับตีแล้วเคลื่อนที่คือยังไง อย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่แรกคือที่ครูสาธิตให้ดูนะครับคือคอคอขาไขว้นะครับ ก้าวขวาตี
ขวา
ขวาก้าวซ้ายตีซ้ายก้าวขวาตีล่าง
ตีซ้าย อ่า
ขวา แล้วก็ยกเข่าขวาขึ้น
แล้วก็ตีไฟโต๊ะ
ตีไขว้ อ่าโอเคไหมครับ
ครับ
อ่ะลุก ถอยหลังไป เดี๋ยวทำตามครูดีกว่านะครับอ่ะถอยหลังไปให้เสมอกันให้เสมอกัน พาคิน โอเค ทำตามครูนะครับอ่ะ ยืนเท้านำเท้าตามก่อน นะครับโอเคนะ ทำแบบปิดจังหวะนะครับ ปิดจังหวะนะจังหวะที่หนึ่งก้าวขวาตีขวาเริ่มก้าวขวาตีขวา
โต๊ะ
อ่า จังหวะที่สองก้าวซ้ายตีซ้าย
โต๊ะ
จังหวะที่สามก้าวขวาตีล่างขวา
โต๊ะ
จังหวะที่สี่ยกเข่าขวาขึ้นตีไขว้
เอ้ย
อ่าอีกทีหนึ่งครับจังหวะอีกทีหนึ่งนะ ก้าวขวาตีขวา
โอ
ก้าวซ้ายตีซ้าย
โอ
ก้าวขวาตีล่างขวา
โอ
ยกเข่าขวาตีไขว้
โช
อ่าโอเคต่อไปเปิดจังหวะเดินไปเลยนะครับเดินไปข้างหน้าเลยตามครูไปเลยครับอ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าโอเคต่อไปครูจะดู นักเรียนนะครับทำคนละห้าครั้งนะครับ
ไม่ไม่ ไม่ไม่หมุนอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่อ่าถ้า
พอมันพอมันโชะแล้วก็ยกขึ้นยกยกยกอย่างนี้จึ้งใช่ไหม
ได้ครับอ้าวมันเป็นอัตโนมัติของร่างกายครับตีขวาปุ๊บ เวลาเราจะตีตีอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ นะครับเราต้องม้วนกลับมาก่อนครับหนึ่งทีแล้วก็ตี
ไม่ไม่ไม่กี้ผม ตีจึ้ง
ครับ
ตีปึ้งไม่ยกอย่างนี้
ตี
อ๋อม้วนกลับขึ้นมาก่อนแล้วค่อยตีอ๋อโอเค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 
ใช่ตีม้วนกลับมาตีนะครับ อ่าควรสัญญาณแล้วก็ ทำเปิดจังหวะมาเลยนะครับ อ้าว ตีขวาก้าวขวาเอามาเลยเรื่อยๆเรื่อยๆโอเค
อ๋อ
อ่าโอเคอ่าคือว่ามันยังไม่นั่นพอเดี๋ยวลองปิดจังหวะก่อนจังหวะที่หนึ่งอ่ะจังหวะที่หนึ่งอ้าวหนึ่ง สอง สาม ใช่เหรอ อ่าพิรยุทธ์ผิดนะครับพิรยุทธ์เมื่อกี้นี้พิรยุทธ์ก้าวขวาแล้วตีอย่างนี้อันนี้คือไขว้นะครับก้าวขวาตีขวาตีขวาคือไงก้าวขวา ตีขวาไปก่อน อ่าตีขวาโอเคแล้วก็ยกเข่าขึ้นถึงจะไขว้ อ่าโอเคไหมครับอ่าเริ่ม จังหวะที่หนึ่งเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่โอเค ต่อไปเดี๋ยวให้เราเดินมาครับตีมา เปิดจังหวะเดินตีมาด้านหน้านะครับแล้วพอ ถึงตรงนี้แล้วให้กลับหลังไปแล้วก็ตีไปด้านนี้นะครับ ทั้งหมด ห้าครั้งนะครับ ก็คือเดินมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคไหมครับอ่า เริ่มเปิดจังหวะมา หนึ่ง สอง สาม สี่กลับหลังไปเดินไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะกลับหลังมาอ่ะตีหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะกลับไปด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะกลับมาด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคต่อไปรับนะครับอ่านั่งก่อนเดี๋ยวมันจะเมื่อยเดี๋ยวครูจะอธิบายรับให้ฟังนะครับรับต่อไปรับตีแล้วก็ต้องรับ รับแบบอยู่กับที่ก่อนนะครับ รับแบบอยู่กับที่คือเขาตีมาใช่ไหมครับเราใช้ เขาตีขวาทางเขามาเราใช้ขวา รับนะครับ แบบนี้นะครับใช้ขวารับ หนึ่ง ครับเขาตีซ้ายเขามาเราใช้ซ้ายรับ สองอ่า ต่อไปข้างล่างใช้ขวารับ สาม นะครับเขาตี ขวาเอ่อเขาตีขวามานะครับเพื่อจะมาโดนขาซ้ายเราเราใช้ขวาเนี่ยรับ ปึ๊บแล้วก็ไปไขว้ก็คือเหมือนเดิม กลับมาไขว้เหมือนเดิมนะครับอ่าโอเคไหมอ่าเดี๋ยวครูจะทำให้ดูใหม่นะครับ จังหวะที่หนึ่งรับขวา เอาขวาเราเนี่ยรับจังหวะที่สองเอาซ้ายเรารับนะครับจังหวะที่สามเอาขวาเรารับล่างนะครับจังหวะที่สี่ ไขว้ โอเคไหมครับอ่าทุกคนลุก อ่าเดี๋ยวครูจะจะนับเป็นจังหวะนะครับปิดจังหวะก่อนนะครับ อ้าวหนึ่ง
อ๋อยังไม่ขยับเนาะ
ไม่ขยับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค อ่ะเอาใหม่ครับ หนึ่ง
โอ้
สอง
ยี่สิบวันเนื้อพันอ่ะไอ้เหี้ย
สาม สี่
เดี๋ยวมา
อ่า อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง
เดี๋ยว
สอง สาม
เอานี่เลย
สี่ อ่าโอเค ต่อไปเราอยู่กับที่แล้ว เหนื่อยไหม
เออครับปวดแขนแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีสนุกสนุกให้เล่นนะครับสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา
แม่ไม่ลืมไปเลย
สอนอะไรให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่นนะครับ ต่อไปแบบเคลื่อนที่จะนั่งไหม หรือว่ามันนั่งนั่งลุกๆยังไง
ยืนเลยก็ได้ครับ
ยืนเลยใช่ไหมอ่าโอเคยืนเลย ต่อไปแบบเคลื่อนที่นะครับ
สวัสดีครับครับวันนี้นะครับ
เท้านำเท้าตามนะครับซ้ายอยู่หน้าขวาอยู่หลัง
นักเรียนมาครบนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียน
เคลื่อนที่โดยการ
วิชากระบี่กระบองนะครับกระบี่กระบองนะครับเป็นวิชาที่
เท้าซ้าย ก้าวถอยหลังนะครับถอยหลังมาซ้ายถอยขวามือขวารับ ซ้ายขวาถอยมือซ้ายรับ ขวาถอย ซ้ายรับล่างเอ้ยขวารับล่างขออภัยนะครับขวารับล่างนะครับแล้วก็ยกเข่า ไขว้ อ่านักเรียนดูวิธีนะครับดูวิธีอย่าเพิ่งทำตามครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวทำเป็นปิดจังหวะนะครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ นักเรียนมาครบแล้วนะครับเนื่องจากเป็นมาตรการโควิดนะครับ
บางทีเราทำไปเรามัวแต่ทำของเราแล้วเราไม่ได้ดูครูนะครับ
อยู่ในช่วงโควิดนะครับ ก็ ตรงนี้ก็โควิดระบาด
ก้าวซ้ายถอยหลังเอาขวารับ
การเรียนออนไลน์กันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียน
ก้าวขวาถอยหลังเอาซ้ายรับ
วิชากระบี่กระบองนะครับ
เอาซ้ายถอยหลังเอาขวารับล่าง
วิชากระบี่กระบองนะครับเป็นศิลปะ
แล้วก็ยกเข่าขวาไขว้
การต่อสู้อย่างหนึ่งที่สำคัญของไทยเรานะครับนอกจาก
โอเคไหมครับอ่า
มวยแล้วเนี่ยก็ยังมี
มา แบบปิดจังหวะเดี๋ยวครูจะทำพร้อมกันนะครับ
ดาบสองมือ
แบบเคลื่อนที่อ่ะเดินมาข้างหน้าครับเดินมาข้างหน้า
กระบี่กระบองนะครับวันนี้เราจะมาเรียน กระบี่กระบองนะครับ กระบี่กระบองนั้นก็มี
เดินมาข้างหน้าเลยนักเรียน โอเค
ไม้ลำทั้งหมดสิบสองไม้ลำนะครับ ไม้ลำ
เริ่มนะครับ
แล้วก็
ยืนเท้านำเท้าตามตามตามครูเลยตามครูแบบปิดจังหวะนะครับ
ไม้ตีก็จะมีทั้งหมดหกไม้ตีนะครับวันนี้นะครับครูยกตัวอย่างมาให้
ถอยซ้ายรับขวา
นักเรียนเรียนเรื่อง ไม้ลำ
หนึ่ง
ที่สามนะครับหนึ่งข้างนะครับ
ถอยขวารับซ้ายสอง ถอยซ้ายรับขวาล่าง
ไม้ลำสามก็มีความสำคัญ
สาม
อย่างหนึ่งนะครับ
ยกเข่าขวาขึ้นไขว้
หนึ่งเหมือนกันของการเรียน
สี่โอเค
กระบี่กระบองนะครับวันนี้ครับครูก็มี
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ถอยซ้ายรับขวา
วิดีโอนะครับ
รับขวารับซ้าย
วิดีโอ
ถอยซ้ายรับขวาล่าง ยกเข่าขึ้นไขว้
วิดีโอของไม้ลำที่สามนะครับ
อ่าโอเค ต่อไปเดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับอ่ะขยับมาอีกครับขยับขึ้นมาเดินตรงนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวถอยไปเดี๋ยวมันโดนแดดนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
อ้าว
บัว
หมด เตรียมพร้อมครับพิรยุทธ์ยืนยัง้ไงยืนเท่านั้นเท่าตามดาบ
โอ นี่ครับ
ถือแบบนี้เฉียงขึ้นสี่สิบห้าองศา
ยังลื่นนะ
นะครับ เท้านำดาบซ้ายนำ
กูรู้แล้วกูจะสอนยังไง
เท้าตามดาบขวาตามอ่าโอเคหนึ่ง สอง สาม
มึงสอนกูดิเหรอมึงสอนเลย
สี่
ที่เปิด
อ่าโอเคต่อไปเหมือนเดิมคือเดี๋ยวจะให้เปิดเลยถอยไป
เดี๋ยวจะเอา
นะครับ ถอยไป พอถอยเสร็จเราก็ถอยกลับ
ที่สอนเลยสอน
แล้วก็ถอยไปถอยกลับเหมือนตีนะครับอ่าโอเคนะครับอ่า
การ ที่ดี
เริ่ม หนึ่ง สองนับด้วย
สอง
สาม
สี่
สี่ถอยหลังกลับมา หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สี่
สี่โอเคถอยหลังเข้าไป หนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่อ่าถอยหลังเข้ามา
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม สี่โอเค
ครับแขนผมไม่มีแรงยกแล้วครับ
อ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงต่อไปมันละทีเนี้ยจับคู่
ครับผม
อ้าวคู่พอดีเลยนะครับจับคู่เดี๋ยว เดี๋ยวให้พาคินคู่กับครูก่อนเดี๋ยวให้พิรยุทธ์ยืนดูก่อนนะครับว่าทำยังไง ไม่นั่งนะตกลงไม่นั่งใช่ไหม
ไม่นั่งครับยืนดีกว่า
โอเคยืนดีกว่าใช่ไหม เดี๋ยวให้พิรยุทธ์เอ้ย พาคินนะครับ ตีครูมาก่อนเดี๋ยวครูจะรับนะครับ ตีไหมตีที่สามนะครับอ่าครูจะรับนะ เห็นไหม
เห็นครับเห็นครับ
เดี๋ยวมายืนตรงนี้ดีกว่ายืนตรงนี้
นี่ครับผม ผมผมตีใช่ไหม ผมตี
ใช่ ยืนท่าตามถือดาบโอเค ตีแบบปิดจังหวะนะตีอ้าว หนึ่งอ่า สอง สาม สี่ยกเข่า อ่าต่อไปครูจะตีมั่งแล้วให้พาคินรับครับปิดจังหวะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าโอเคเดี๋ยวเปิดจังหวะอ่ะมาพาคินตี สองสามสี่ หนึ่งสอง
ผิดแล้วอาจารย์ผมผิดแล้วผมผิดแล้วผมผิดแล้ว
สาม สี่อ่าเอาใหม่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 มาเดี๋ยวครูตีนะ
เอาใหม่เอาใหม่พี่ผมผิดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมให้ผมให้ผมตีไปก่อน
อ่าอ่าให้พาคินตีก่อนนะ อ่า
ตีไปนี่ไง
อ่าหนึ่ง
โต๊ะ
สอง สาม
นี่อ่ะพอผมนี่ใช่ไหม
สี่ ครับ
อ่ะเนี่ยผมก็ต้องถอยนี่
ใช่
โต๊ะอ่ามาเอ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 ามากี่ตีแล้วจึ๊บอ่ามาตีมาอาจารย์อาจารย์ตีมา
อ่าอ่า ตีอย่างงี้อ่าตีอย่างงี้ป้างอ่าถอยกลับมา
อ่าอาจารย์ตีมา
ถอยหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าโอเคไหมครับ
อ่า แล้วก็ตีเลยโต๊ะ
อ่ะเดี๋ยวให้พาคินกับพิยุทธ์จับคู่กันตีกันตีกันก่อนเลย อ่า ปิดจังหวะนะให้พิยุทธ์ตีก่อน
ไม่เป็นไรครับโอ้มาได้เลย มา
มาเถิบมาก็ได้ไม่ถึงหรอก รู้ว่าอ่ะตีหนึ่ง ปิดจังหวะสอง สาม
ไอ้
อ้าวพิยุทธ์
ไอ้พี่ยุตีอะไรงี้
อันนี้คือตีไขว้
ผมก็เลยผิด
ตีอ่าใช่เอาใหม่เอาใหม่
ครับ
อ้าวหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าโอเค อันนี้คือเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับเพราะว่าบางทีพิรยุทธ์ยังไม่คล่องนะครับ อ้าวอีกทีหนึ่งครับพิรยุทธ์เอาอีกทีหนึ่งอ้าวหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคพาคินตี หนึ่งสอง สาม สี่โอเค เริ่มทำนานแล้วเรา
เนี่ยอาจารย์เป็นคนเก่ง
ต่อไปเปิด เปิดเลยนะครับคือไปเรื่อยๆแต่ไม่ต้องเร็วนะครับตามจังหวะหนึ่งสองสามสี่อ่าเดี๋ยวพี่ยุทธตีก่อนนะครับอ้าวเริ่ม หนึ่งสอง สาม สี่ อ้าวอ้าวอ้าวอาจารย์
อาจารย์เพื่อนตีผิด เพื่อนตีผิดเพื่อนตีนิ้วผม
โอเคเป็นไรไหมครับเป็นไรไหม
ไม่ไม่ไม่
โอเคไม่เป็นแผลนะ
ผมกลับพลาดครับครู
เป็นเป็นแล้วเป็นแล้ว
ตีไหวไหม
พลาดครับ
ไว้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 
โอเคเดี๋ยว
หลอกนิดเดียว
เสร็จจากนี้เราไปทำแผลนะแผลไม่ใหญ่ไม่เป็นไรโอเค
เดี๋ยวหัวอะไรครับ
ตีได้ใช่ไหมครับ
เป็นบัตรประยุกต์ป่ะเนี่ย
แต่ระยะครับอ่าโอเคต่อไป
อ่ะ
ฮะ
ตีแบบเปิดนะครับพิยุทธ
โทษทีโทษที
ตี
อ่ะ
ไม่ต้องเร็วนะครับค่อยๆไปก่อนนะครับแบบเปิดระยะอ้าวเริ่ม
ไปตีก่อน
พิยุทธครับพิยุทธตีก่อน
อ้าว เอาอีกเอาอีก
อ้าวหนึ่ง
เออ
สอง สาม สี่อ่าพาคินตี สอง สาม สี่อีกหนึ่งรอบ หนึ่ง สอง สามสี่อ้าวพาคินตี หนึ่งสอง สาม สี่อ่าโอเค อ่าหันมาอ้าวยืนคู่กัน
กาแฟแล้วอ่ะ เป็นกาแฟแล้วชา
เป็นไรไหมน่ะ ช้าแล้วครับ ไหวไหม
ดิบเลย ไปดิไปดิ เดียว
ได้ไหมครับ
ได้ได้
ใจหัวใจครับครู
ได้ได้นะ
ช่วยหน่อยหัวใจ
ไม่ไหวบอกครูนะเดี๋ยวให้พักนะครับ
ไว้ไว้ เอาเลยต่อเลย
ไปเริ่มโอเคนะครับได้ไหมได้นะโอเคต่อไปหากันหน่อยหากันหน่อยโอเคต่อไปนะครับ เราจะตีแบบ ไปแล้วกลับไปแล้วกลับไม่ได้
ครับผม
เราต้องกลับตัวนะครับกลับตัวกลับยังไงอ่าพี่ยุทธเออเดี๋ยวพาคินพักก่อนพี่ยุทธมาเดี๋ยวให้ตีให้ดูนะครับ ตีมาหาครูก่อน
ครับอ่า
อ่า เออตีมาอ้าวหนึ่ง สอง สามสี่หยุดอ่าหยุดอย่างนี้ครับเวลานั้นครูจะตีลุกไปนะครับ กลับตัว อ่าพี่ยุทธกลับตัวด้วยอ่าโอเคกลับตัว กลับตัวมาครูตี หนึ่ง สอง สาม สี่กลับตัว กลับตัวไป พี่ยุทธตีมา หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าโอเคไหมพาคิน
ดีครับ
ไปไหมเดี๋ยวพาคินพักดีกว่า กดกดหยุดก่อน